สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนใกล้ค่ำคือเก่านะคะคุณผู้ชมมื้อนี้เจอกันกับแม่หมูกับเจลอตเตอรี่อยู่ครัวคือเก่านะคะมื้อวานนี้บ่ได้พ้อกันนะคะ <laughs> มื้อนี้มาหาเจตะเวนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะมื้อนี้จะพามาเบิ่งเมนูอาหารนำกัน
อ่า
มื้อนี้ได้หยังกินแลง ได้อะไรกิน
เอาเจ๊จะปิ้งกุ้งแม่บ้าอัน
โอ้ปิ้งกุ้ง
บ่าวเฒ่าซื้อกุ้งมาแม่แม่หมู
โอ้กุ้ง
แล้วก็เจ๊ก็สิว่ากันบ่พ่อนั่นก็เอาหมูมาปิ้งจักหน่อยบ่เฒ่าก็เลยถามตะวินน่ะ
โอ้ กุ้งไข่ตัวนี้เจ๊
ค่ะ
ปาดกุ้งไข่
กุ้งไข่
มื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพามาติดตามรับชมแนวทาง ปู่หนองบัวแดงนะคะงวดที่ผ่านมา ปู่ให้เด่น
โอ้
หนึ่งกับห้านะคะ มาด้วยกันนะคะผู้ชมมื้อนี้บ่าวเฒ่าว่า ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะคะ
ตำบักหุ่งนำแม่หมูตำบักหุ่งนำ
มาฟังนำกัน งวดนี้เพิ่นได้มาตัวใดนะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เจ๊ปานบักหุ่งก่อนแม่หมู
หกสิบแปดค่ะ ลงออกแต่หกสิบเจ็ดอยู่เลย <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะปานมาคุงต่ำเนาะเจ๊
ค่ะ อันนี้ถากก่อนแม่หมู
โอ้ซุมื้อนี้ง่ายเนาะเจ๊เนาะ
แต่ว่าเจ๊บ้านนอก เจ๊ก็จังซี่ล่ะ
คู่มื้อนี้ง่ายบ่ต้องนั่นยากเลย
อืม
ผู้เที่ยฟานบักฮุงนี่โอ้
เจ๊สิแซ่เจ๊สินอกน้ำแข็งแม่หมูมันจังกรอบ
แม่นบ่เจ๊
อืม
ไม่ค่อยกรอบ
อืม
แต่บักฮุงก็เป็นตากรอบอยู่ดิ
แม่นเจ๊สินอกน้ำแข็งเจ๊สิเอาน้ำแข็งมาใส่อีหยังก็เอ็กซเรย์ง่ายง่ายแนวแนวอันหัวหอยก็มีเจ๊ซื้อมาไว้เบิด
แนวอันตัดอันหอยนี่บ่
ค่ะ
แต่ว่าเจ๊ก็บ่ตัดคือเก่า
ตัดแม่หมูตัด
โอ้สะอ่อนกุ้งนะ
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเจ๊จะเอาน้ำแข็งมาใส่บัดเนี่ย
กุ้ง
เขาเรียกว่าน็อกน้ำแข็งค่ะแม่หมู
นอกน้ำแข็ง
แมนเดี๋ยวเด้อเจ๊เอาน้ำแข็งมาใส่ก่อน
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
เอานะครับมื้อนี้เจอกันแล้วที่ครัวมาลงโปงเปงบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
เพิ่งเข้าบ้านแม่นเบาเดา
อ่านับฉายาครัวมาลงโปงเปงสังเกตหมอแหกแต่กระโปะจะหอยเป็นระระย่วงสี่ท่านผู้ชม นี่คือวิถีบ้านเฮา
แมน
นะครับแต่ว่าครัวบ้านอื่นจะเป็นจังไดบ่ฮู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ว่าบ้านเจ
ตอนนี้ครัวบ้านเจนะครับผมครัวบ้านเจลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับบ่าวเถาตั้งให้ครัวมาลงโปงเปง
มาเป็นชุดเลยนะคะ
อ่า สตูดิโอ
หม้อแหกแตกกระโปะ
มันบอกแม่หมู
เอ้ากะสันมันกับบ่แมน
<laughs> มาเป็นชุดเลย
อ่าสโลแกนสโลแกนนะเจ
เนาะบ่าวเฒ่า สโลแกนเฮาขั้วมาลงโปงเปง
อ่า อ่า
บ่มื้อนี้เพิ่นรั่วมาเลยนะ สังเกตเบิ่งหม้อแหกแตกกระโปะเพิ่นว่า <laughs> รั่วมาเลย
นี่ล่ะคนวิถีชีวิตคนบ้านๆตาพ่อตาแม่ก็จังซี่ล่ะเนาะ
อ่า สังเกตนะเจนะ
แม่นเจ้เพิ่นมักจังซี่ดิ
เออ เออ
ถามว่าห้องจังซั่นก็มีอั่นให้ไปจังซั่นแก๊สก็บ่มักแหม่บ่าวเฒ่า
อืม อืม
จักหน่อยนี่ล่ะบ่มักก็ต้องมักล่ะฝน
จักน้อยบ่มัก
ฝน
สิตก
แม่นแม่นแต่ว่ามันมักแบบนี้นะ
เอฟซีเอฟซีจังรอบ
ลมมากก็เย็นเย็น
ท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวเฒ่าคุยกับเจอยู่ถ้าบ่าวเฒ่าได้โชค จะจัดอยู่แล้วสตูดิโอจะต่อเถิบให้เจ
จ้า
เออพ่อได้กันฝนมาอย่างนี้พี่น้องพ่อได้
ขอบคุณค่ะ หน้าฝนนี่แล้ว
สตูดิโอคันนาฝนพุ่นแล้วเขาไปมุดอยู่ในครัวเจพุ่นแล้ว
แต่หัวบ่าวเฒ่าก็จะไปตำคือ
ย่างจักหน่อยเนาะย่างหมูจักหน่อย
เอ้า
อยู่นั่นแหละ
คือจะย่างเฮ็ดได้กินหลายเท่าละเจมีหยังมื้อนี่
มีแตะกุ้งกับอันนี้แล้ว
อ่าอ่าท่านผู้ชม
อันนี้เฮาก็ย่างอันนี้ตำบักหุ่ง
นะ บ่าวเฒ่าได้กุ้งใหญ่มา
นอกน้ำแข็งบักหุ่งอยู่นี่
อ่าได้กุ้งใหญ่มาโลนึงก็เลยว่าเอ้ากุ้งไปสู้เจย่างกันนะอ่ากุ้งใหญ่ท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆอืม นะครับ
อันนี้ก็สิย่างจักหน่อย
เนี่ย
สิย่างแบบ
เอ้าเจ
บ้านๆหรือย่างแบบใดแบบในเมี่ยงอยู่บ่มีสองอย่าง
บ่ได้คิดอยากไปเจ
ว้าว
มันมันก็มันเสียดายไหมท่านผู้ชมนะครับบ่มีผู้กินก็เสียดายกะบัด
แล้วแต่
ไปอุ่นแล้วบ่มีคนกินไหมเจ
เอา
แป้งไหนมากก็เจเห็นแต่ขับรถมาข้างล่าง
พาคุณแม่ไปเบาหวานขึ้น
คุณแม่เจ
ค่ะ
คุณแม่แม่ของเจเพิ่นเป็น
เบาหวานขึ้น
ก็เบาหวานขึ้นติเจ
ว่าเมีย
ว่าเมื่อย
ย่านเล่านอกก็เลย
อืม
คันบ่นั้นก็สิพาไปอำเภอ
ถ้าไป
ลองเบิ่งคืนนี่ก่อนถ้าบ่ไข้เจก็สิ
อืม ก็ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปอันนี้ไปคลินิก
อันนี้ไปคลินิก
อ่า
คันบ่ไข้เจก็สิเดินสายสว่าง
อ่าเอาเจงับอันนี้ไปนะผมจะให้ เอฟซี
ฮะ
เบิ่งนี่ท่านผู้ชมเอา นะครับ ปูหนองบัวแดงท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับเลขติดล่างถือว่าแม่นนะครับผม หนึ่งกับห้านับมาหาหนึ่งแต่ว่าปูเน้นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับเลขต้องติดหนึ่งหาสี่ นะครับหากับหนึ่งผันมานํกันเลขติดล่างปูหนองบัวแดงถือว่าแม่นติดบนหาเจ็ดสี่มาเจ็ดอยู่ ท่านผู้ชม เออเอางวดนี้ปูทรงมาให้แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อกราบขอบบุญขอบคุณนะครับปูนะปูหนองบัวแดงนะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเลขติดบนแปดเก้าศูนย์ นะครับคือว่าชุดบนต้องมีติดแปดติดเก้าติดศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อนะปูจับคู่มาให้ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ นะครับปูเน้นคือศูนย์ เก้า สอง แปดแล้วก็ศูนย์ สี่เน้นให้สามคู่ชุดบนหรือผู้ใดนะครับมีโตแม่นๆโตเด่นกับมาจับใส่เลขติดปูแปดเก้าศูนย์ นะครับเลขติดล่างห้าหกสาม อ่าห้าหกสามนะครับผม หาสี่หกสี่หาสามหกสามท่านผู้ชม นะครับปูเน้นให้สามคู่ห้าสี่หกสี่ห้าสาม นะปูว่าสามคู่นี้หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผมทั้งชุดบนชุดล่างนะครับถ้าเข้ามาก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับเผื่อมารางวัลนะครับเลขไทยรางวัลใหญ่นะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมีเลขเด่นก็จับมาใส่เลขติดปูได้นะครับชุดล่างนะครับแต่ว่างวดนี้ปูจับหาสามคู่กันอยู่แต่ว่าหาหกปูไม่ได้จับนะเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ หาหนึ่งมานำกัน อ่าเอานะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อปูหนองบัวแดงนะครับ เจ๊จะซับมะละกอปะเจ๊
ค่ะขูดเอา
ขุดเอา
ค่ะ
อ่า เมื่อคืนท่านผู้ชมมาดึกๆเจแล้วก็ตำบักทั่วไปถามา จะมาพอดีได้ถามเออโทรมาถามเจว่าเรานอนไป <laughs> เราท่านได้นอนถ่ายอยู่ว่าสั้น
แล้วละนอนถ่าตัวเนาะเอ้ยน้องกินไว้แล้วบ่มีผู้กิน
เออ
เกไทยกินข้าววะ
แกง
บ่
แกงน้ำไม่แล้วก็เต็มหม้อแล้วก็ถ่ายกินเป็นหมูอยู่เออ
กินเป็นหมู่เบาเถ่า
ตอนแล้วก็ว่าแล้วก็กินอะไรจักหน่อยละเอาตอนแล้วนั่งกินเป็นหมูเมื่อคืนนี่ก็ได้
ค่ะ
ก็เกือบหมดเนาะตำทั่วก็ได้
แม่หมูบ่มาเว้ยตำเพียเนาะ
แซ่บคักแล้วนะ
อืม
อุ้ยดึกปานไปที่มาเนาะ
แม่หมูบอกว่าหนาวเพราะว่า เจ๊ก็ตำเพียไว้ตั้งไว้เนาะแล้วเฮ็ดเนาะกินไว้เนาะ
จังเลยเว้าสู่เจฟังเมื่อคืนนี่เว้าสู่แม่หมูฟังกับบ่เชื่อ
เห็นบ่แม่หมู
นะครับ เมื่อคืนบ่าวเฒ่าอ่าช่วงมื้อมื้อวานช่วงค่ำ
พ่อพุ่มพู
เวลาโพเพกำลังจะมืดท่านผู้ชมจะเดินทางไปงานบวงสรวงเขาเจ้าเพราะว่าแม่หมูเพิ่นไปงานบันเชียงเมื่อวานนี่เนาะ
ค่ะ แม่น
งานไอ้มรดกโลกบ่บันเชียง
แม่นค่ะมรดกโลกบ้าน
แม่น
เอ่อบัดก็แม่หมูเพิ่นเลยว่าไปรับอยู่พุ่นแหน่เพราะว่าเพิ่นจะไปนำท่านผู้ชมก็เลยไปรับแม่หมูอ่าทางเส้นทางจะไปทางอุดรท่านผู้ชมนะครับไปกำลังจะมืดโพเพแม่เจ
เชียงวันสุดท้าย
แม่น
นะครับคำคำบ่าวเฒ่าขี่ไปท้ายรถบ่าวเฒ่าก็บ่มีหยังเด้เสียงคือหยังกระโดดใส่ท้ายรถคึม
ตุ้มรถติเอ้ย
โอ้
ท้ายรถก็จนสั่นเนาะบ่าวเฒ่าว่าเอาแล้ว
คันเจ๊เจ๊บ่ไหวได้เจ๊เหยียบเลยเด้
เออ บ่าวเฒ่าก็เลยว่าเอาแล้วทาง
เจอดีแล้ว
ทางไผทางมันเด้อแต่ว่า
เหยียบรถ
อืม
บ่าวเฒ่ากับบ่บ่ได้คิดยานนะท่านผู้ชม
สัมภเวสี
เอ่อแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็คิดว่าเอ้าได้ยินแต่เพิ่นว่าบ่เคยว่าคิดว่าจะเจอกับเจ้าของนะ
แม่น
เออ
มีจริง
อืมจังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ
แต่ก็แล้วแต่ผู้เชื่อ
อ่าก็บ่มีหยังดอกแต่ว่าได้ยินรถท้ายรถคือบ่าวเฒ่าบ่มีหยังไหมท่านผู้ชมเสียงหึมเสียงคือคนกระโดดอยู่ท้ายรถนี่เสียงเสียงกระบะเสียงท้ายรถกระดังพร้อม
เอ้า ก็บ่าวเฒ่าขี่รถกายวัดป่านั่นเด้วัด
แม่น
โอ้เออเออเออแม่น
ป่าอั่นโตอันนั้น
อืม
โอ๊ย ผู้ใดเขาก็ย้านเด้อแม่น
เลยบ้านหันไปนั่น เออแม่นแม่นบ่าวเฒ่า
เออเออแม่นโอ้ย
แม่น
แม่น
ขนหัวลุกเลย
แม่น
<chuckles>
จะว่าบอกแม่หมูอยู่จำบ่ได้จำคิดได้แต่ว่าตรงนั้นเป็นปราสาทบ้านเขาว่างสิ
อืม แม่นเป็นป่าช้า
เป็นปราสาทอืม
โอ้แม่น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 
ตรงนั้นบ้านเออว่างั้นละแม่นว่างั้นละ
ว่าอยู่ ฮึ ป่าช้าแหล้วอยู่นั่น
ท่านผู้ชมอุ้ยเว้า
แต่ผู้ใด ผู้ใดเห็นเขาก็เห็นเจอดีหลายคนแล้วเดะ
อ่า
บ่
อืม
แม่น
ตามกระแสมา
จ้ะ
จังสี่ท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าเว้าให้ฟังอยู่ว่า เฮ้ย จักสิเว้าเฮ็ดหยังอื้อ
แม่หมูแม่หมู
เทิงย้าน <chuckles> บ่อยากฟังนะ
แต่ว่าอยู่นี่นี่ขนคิงลุกอยู่แม่หมูอ๋อนี่พูดนะ
อืม
เพิ่นว่ารักดอก
ปาด
พู้นน่ะ
จึงหยอกเล่น
ปาดเบิ่งเบิ่งท่านผู้ชม
ป๊าด บ่าวเฒ่าขนคิงลุก
เบิ่งคนเบิ่งขนคิงลุกขนคิงลุก
คนขี้หลุดแม่นเพิ่นสิเป็นสัมภเวสีเพิ่นก็สิมา
พูดนะ พูดนะขนคิงลุก
แล้วบัดนี้เฮาก็มีเจ้ามีจอมมี
อืม
แม่น
ครูบาอาจารย์
เพราะว่าบ่าวเฒ่าน่ะเพิ่นเป็นคนดี
อืม อืม
บ่
เขาก็เลยอยากมาขอส่วนบุญนำเพิ่นเฮ็ดบุญดี
แม่น
เจ้ทางไปมันทางเรียบๆนะท่านผู้ชมเนาะทางถนนไง
อืม
ทางอ่าบ่าวเฒ่าก็ตรงไปจากทางอ่าทางเส้นสว่างจะตรงไปอุดรท่านผู้ชมเพราะว่าแม่หมูเพิ่นไปงานอยู่บันเชียงเพิ่นว่า
งานมรดกโลก
แวะมารับแหน่เพราะว่าจะไปงานบวงสรวง
จ้ะ
บ่าวเฒ่าก็แล่นเส้นเส้นถนนเส้นหลวงเส้นใหญ่นี่ล่ะเอ่อจะไปก่อนจะไปยูเทิร์นเข้าบ้านเพียปูขี่ไปดีๆเนาะ
แม่น ตุ้มโลดติ
คึมอยู่ท้ายรถท่านผู้ชมคือเสียงหยังกระโดดใส่ท้ายรถนี่
<chuckles> อืมแม่น
อ่าบ่าวเฒ่าเรียกว่าเอาแล้ว
เจอแล้วติ
เออ เจอแล้วก็เลยว่าทางไผทางมันเด้อก็เลยจังซี่ไปทางไผทาง
มาสามปีแล้วหัวแต่เจอมื้อแรกมันว่าครั้งแรก
ว่าได้เจอ แค่แต่ได้ยินแค่เจ้าเว้าท่านผู้ชม
เพิ่น อั่น คันดึกดึกยังมาคุมเว้าสู่เราฟังอยู่
ก็เลยว่าสุบอกกับ
เอ้ย สิเว้าเฮ็ดหยังเลยว่าจั่งซี้
เพิ่นเว้าสู่เจ้ฟังอยู่มื้อ
ที่ไป
อืม
มันขึ้นกันมากกับว่าสุเจฟังก็เลยว่าสุแม่หมูฟังโอ้ได้ยินแต่เพิ่นว่าได้สนอก
คืน แม่น
ก็เลยว่าช่วงช่วงบางที่บ่าวเฒ่าพานมันที่เป็นตะกี้เป็นปราสาทนะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นป่าช้า
ตอนนี้ เป็นปราสาทอยู่บ่
เป็นคือเก่าเป็นวัดป่า
แบบว่า
อืม
อาจจะมีอุบัติเหตุแหน่อยู่นั่นนะ
เอออยู่ช่วงนั้นแม่น
ช่วงนั้น
อืม
เจ้ก็สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายโลดที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแหละ
เจแล้วก็ อ่า อ้าวนะครับท่านผู้ชมปู
เออ
เจ้เจ้ท่อง
น้องบัวแดงนะครับ เจ๊ถ้วยเอาไหม เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจออีกรอบนะครับผม ครับติดบนแปดเก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมผู้ใดมีเลขเด่นเอามาใส่เลขติดปูได้ครับผมปูจับคู่ให้ศูนย์เก้า เก้าสี่ เก้าแปด สองแปดศูนย์สี่ชุดบนนะครับเน้นศูนย์เก้า สองแปดศูนย์สี่ชุดบนครับผมติดล่างห้าหกสามนะครับผู้ใดมีเลขเด่นแม่นๆเอามาติดห้าหกสามนะครับปูจับคู่ให้ห้าสี่ หกสี่ ห้าสาม หกสาม เน้นให้สามคู่ห้าสี่ หกสี่กับห้าสามปูว่าหาจิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเลขติดปูก็ถือว่าแม่น จะมาท่านผู้ชมหัวตะเคยพ่อ กับตัวเองช่วงเวลาพบค่ำเขาลาช่วงเวลาพบ
โป๊เป๊
โพเพ
เขาเอิ้นหยังก็เฮืออัน
จะมืดเนี่ยครับกำลังจะมืดเนี่ยเออ
เขาเอิ้นอีหยังก็เวลาผีอันผีตาพระอ้อมบ่เฮืออีหยังก็ เนาะ
ผีตกปลา
เอาท่านผู้ชม
ผีตกปลาเนาะ
อาจจะไม่กินข้าวน้ำกันนะครับวันนี้นะครับจะย่างกุ้งท่านผู้ชมพุ่นนะกุ้งตัวใหญ่เบาเท่าได้มาโลนึง
เมียน
กับตำตำส้มตำเจ๊ยิบไอเนื้อนะ อ่านะครับได้กุ้งมา กุ้งใส่ใหญ่ท่านผู้ชม อ่าตัวใหญ่อ่าย่างกุ้งกับส้มตำ
ได้ประกอบความ
ใส่ประกอบความอ่ะ เอานะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูน้องบัวแดงนะขอบคุณเอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับทั้งช่องนะเจนะขอบคุณเจลอตเตอรี่สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ